โอ้
เบิดมือยังไงคลิปหนึ่งอยู่
จัดเต็ม
ลงบ่ได้โพดโพ
เออว่าหันโทรน้ำหรอที่ป้า
ป้าก็โทรไปเถอะว่าหยุดเถอะว่า
<laughs> ตอบว่าตรงกัน คือตอบว่าตรงกัน
หยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ไม่ให้งานเถอะว่า
โอ้ยพวกเฮ็ดเอกสารหยุด
<laughs>
พวกเจ้า
วันนี้นะครับมารีวิว เครื่องสุขภัณฑ์นะฮะสุขภัณฑ์ชุดใหญ่เลยนะครับนี่ American Standard American Standard นี่นะ โอ้ยังรู้นะฮะ
ไอ้หมุนเท่าไหร่นะเข้าไลน์ไม่ได้เลยน่ะ
สุขภัณฑ์ชุดใหญ่
ไม่มีสัญญาณ มันไม่มีสัญญาณมาเลย
จัดเต็มนะครับ ลงไปจัดมาที่โกลบอลเฮาส์
โทรไหม เจ้าก็เบอร์เจ้าโทรแจ้งด้วยล่ะ
โทรอีกโทรอีก
ผู้ใดมีเรื่องไฟก็แจ้งทุกเบอร์เลย
นี่ครับ ชุดใหญ่เลยนะครับชักโครก อ่างล้างหน้านะครับชักโครก นี่อ่างล้างหน้า หลายแบบนะครับหลายแบบ จัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม
ขาด
เดี๋ยวเขาใส่เด็กเดี๋ยวเขาจะใส่ เป็นยัง กินอะไรก็ไม่อร่อยถ้ากินหน้าห้องน้ำนี่แหละ
อ๋อกินข้าวกับขี่เนาะแซ่บที่ยังไง
นัวนัว
อยากปากกันเลย เลี้ยงอะไรอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยมือจะเป็นไงล่ะ นะ กินมาเลย
ว้าผ้าโอ้โห
เขาตื่นลงแล้วอ่ะ
ตื่นแล้ว
พอใจพอใจเขาแล้ว
มาถาม
ถ้ามาว่า
ไฟใช้ได้ยังครับ
เขาก็ตั้งเลยอดเอาแล้วก็มาเน็ตนะ
เมื่อไหร่จะมา
มา
เก็บเบอร์เนาะมากินลุย ได้ บายได้
โอ้ยตายพี่น้องห่างใหญ่เถอะเนาะ
ไปมาจะเท่เบิดได้หอยว่าได้มูซ่าไปแล้ว
แล้ว ลงมาเด้อใครอยู่ทางสูงกัน
แล้วแบบก็
เราเห็นอิ่มแล้ว
เอามาเลยนะ
ตาไป
มามาจ้ามาจ้าเอ็มไปเอ็มไปกิน
เติมพลัง
เติมพลังเติมพลัง
ก่อนเพื่อแม่ เติมพลังก่อน
ลุงไงลุงมาก
บ้ามึงจะปล่อยกินมึงหัน
ลุงก็ลงมาฮะ
ลุงแกกินแล้ว
ปล่อยกินมึงว่าที่เจ้าที่เอ๊ะมึงสองชั่วโมงฮอดจะบอก
กินมั้ยเนี่ย พักเบรกไม่พักเบรก
ลุงกินแล้วกินแล้วไม่รอไม่
หลายปาก
โอ้กินขอกินนะเด้อมาเด้อมาเด้อ
ของข่อยโตกับเขาเจอยินนะ
แปด 9 10 โอ้เขาเราไปซักเฮ้อโอม
ดีโอมบอก
แต่ว่าเออเธอพอมาแล้วเขาไปค้นในกล่องขาวๆแล้วเลยเสื้อยีนแล้ว ไปเธอใส่เสื้อไปโรงเรียนมันคือหนัก
เมื่อกันประเทศนะ
เออเสื้อประเทศคนมือคน
ถ้ามีหลงพอมันบอก
อันนี้เงินเดือนกู้กับเงินเดือนย่าที่ไม่อ้วนใจล่วงหน้า
ไม่ เห็น
ว่าปีหน้ายังจ่ายเขายังว่าไง
คนละ 2,000
ตรงซื้อมันไม่เห็น
เจ้าเยอะลงมานะลุง
จ่ายปีหน้าพุ่นยังว่า
ปิดบ่
จ่ายตอนนี้เขาก็เฮ็ดยังว่า
เบิ่งสักก้อนมันจังนาทีบ่เห็นเลยบ่
มาจ่ายเงินเดือนก่อน
จ่ายปีหน้าพุ่นเงินเดือนน่ะยังไง
ไอ้เดี๋ยวพี่แอนถ่ายรูปพี่ให้หน่อย
โดยเฉพาะย่าที่กับผู้น่ะจ่ายเดือนหน้าปีหน้า
แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บ
เข้าเลยเข้าเลย
พุ่น
แป๊บ
เอาไหนก็เข้า
แป๊บ
เอาหมวกเนี่ย
ดูดิ
แค่พึ่งในป่าอันนี้นะเลย
แซ่บมันกรอบมันมีแข็ง
อืมก็
เพราะเรากินได้
แล้วทอด
ทอด
มันก็น้ำปลาเลยปลา
มันเข้มมันนี่นะ
มันอยู่ที่ปลาเขา
เออ นี่ได้โก้เท่าไหร่เนาะ
2 เดือนนะจนถึงพฤษภาเลยนะ
อันนั้นแบบเพื่อนไว้เลยจะขึ้นทอดไก่บ่สอนน้องเพิ่น
ไม่ก็เมื่อกี้นี่
เออ
ว่าเฮ้ย
เขาไม่ได้กินจังเลยนะ
บอกว่า อันนี้เงินเดือนตลอดทั้งปีนี้จนถึงปีใหม่ว่าซั่นน่ะ จนกว่าป้าอ้วนจะมาก็จะแม่อ้วนจะมาว่าซั่นน่ะ
จ้า
ได้ยัง
เออ รับเงินเดือนทางน้ำตาบัดนี้
บอก
ลุงผ่านหัวให้แล้ว
ฮะ232
ได้
FC ช่องโอ Channel
นะอันนี้เป็นเงินเดือนอันนี้ถ่ายให้ไม่อ้วนนะ
จนถึงเดือนธันวานะเงินเดือนนี้นะ
พฤษภา
เดือนต้องฮอดธันวาไว้
ทำนี่ทำนี่เฉยยาชีของปฏิบัติ
ย่าชีจนถึงปีหน้าเด้อย่าชีเดือนธันวาเด้อ
พูดกันเลยพูดกันส่งพูดกันหน่อยส่งให้
มองกล้องนะคะ ยิ้มสวยๆค่ะ
โอ้สวยมากเลย
จ่าย
มันอยู่ที่คนถ่าย
ยังบ่พอค่าประกัน
จ่าย
อันนี้ไอ้
จ่ายเงินเดือนเสร็จแล้วนะห้ามถ่าย8 นาทีห้ามถ่ายนะ
อันนี้วิดีโอก็ได้ หรืออะไรก็ได้ อันนี้ค่าแรงไม่อ้วนให้ ทีมสว คนละ500แล้วผู้ยาชีไปก็แบ่งกันฉีกครึ่งเอา
ใส่กูก็ย่าชีเราไปเห็นหยังก็ต้องให้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ประดา
เจ้าเสือคอยไปหันไปนี้คอยมาหาคอย
ผมเมื่อเป็นพยานมือใส่ตอนไหนเมื่อ
ไปเดินมาหลับหาร่อย
ประดากับพี่แอนนะ
ท่านจะบอกจะละมือถ้าให้ไปล้ม
เอ็มตั้งอยู่ข้างหลังไป
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่ะ
มันย้ายไป
มุมใหม่มุมใหม่
อันนี้ ของลุงเสือแล้วแกช่วยให้ด้วยก็ให้ด้วย แล้วก็มีของภาษาก็ได้500ใช่ไหม
213.5
พิเศษให้ลุงเสือเป็นให้ลุงเสือด้วยเพราะค่าน้ำมันแก ก็แกได้ค่าช่างก็1,000อยู่แล้ว แล้วก็เป็นค่าน้ำมัน500แล้วก็ภาษาร่วมด้วยช่วยกัน500เท่ากับไอ้ยูทูบเบอร์นี่แหละก็รวมกันเลยเป็น2,000
ขอบคุณนะคะ
ยัง
213.5
นี้ลุงเสือดีปวดขานะคะ
มาถ่ายภาพก่อนมายึดกันนี่มันเอาไปแล้วเมื่อคืนมาถ่ายภาพ
เออวันนี้เบิร์ก็
บอกเมื่อคืนแล้ว
แม่กินตอนมูเลยเหรอ
ถ่ายรูปซะก่อนได้เลยบอก เออ ไอ้แจ๊คซื้อรอบนี่นะเมื่อคืนจัดออกไปแล้ว เอาใช้งานซะก่อน
ไป
ใจให้มันมือละลอยอยู่
ได้มือเหรอ ได้ลูกมือ
เพราะมันคืออย่าสู้มันบอก มันจะเดินลูกออกมา
มันดู
โดน พอเวลามันออกมา
ดูแล้วอ่ะมันบอกว่ามันบอกพยาพลมาบอกพยาพลมาเธอกันนอนแล้วก็จับมาพายเห็ดเวียกว่าสันมาเออบาดนี้ลูกมีเวียกแล้วบาดนี้ฉันพอเห็นออกมาละ จังบ่เอาบาดนี้พายเห็ดเวียกชั่วมือเลยลุงว่า
แล้วกับป่า
มันว่าคอยดูอยู่
ยกขึ้น ป่าก็เฮียแล้วเดี๋ยว
ถามว่าเป็นหยังดอกนาทีละแค่ละมืด ถ่ายรูปมาซื้อเพราะว่า ตัวจริง